นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
โดย นิติพลคลินิก สนับสนุนโดยวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia Latitude Condo เอ แบค บางนา กานิเย่เมน Charcoal Black Foam ไทยประกันชีวิต
เราขอมอบเวทีนี้ให้กับ performer ท่านสุดท้ายของเรา ขอเสียงกรี๊ดให้กับแดเนียลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อแดเนียลเฟลทำรุสุนะครับ ชื่อเล่นชื่อแดนนี่นะครับ อายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นลูกครึ่งไทยสเปนนะครับ วันนี้นะครับผมมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนนะครับ
อ่าอยากชมมาก
อ่า
ๆ เลยค่ะ งั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ในคืนที่ฟ้านั้นเต็มไปด้วยแสงไฟ เราโอบกอดกันและมองไปบนฟ้าไกล สุดหัวใจ สุดสายตามีแต่เรา ดวงใจล่องลอยและมอบความรักให้กัน ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร และฉันก็รู้ว่าใจของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกการมันกลานออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ตามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากลำไกลเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ตลอด ไป จะมีเพียงเธอ รักเพียงเธอเธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม ทุกการมันกลานออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ตามกลางหมู่ดาวจะไม่มีความเหงา เข้ามากลำไกลเพลงนี้เพื่อเธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม สัญญาจะดูแลเธอจากนี้ตลอด ไป ขอบคุณมากนะครับ
นี่คือแดเนียลโอ้
สุดยอดนะครับพี่แพมครับเชิญครับ
พี่แพมว่าเป็นเสียงร้องที่แค่เปิดมาคำแรกอะค่ะเชื่อว่าสาวๆในฮอลล์เนี่ยใจละลายทุกคนแน่นอน
ขอบคุณมากนะครับ
แค่แบบเปิดมาประโยคแรกเนี่ยก็สลบแล้วอะค่ะมันเพราะมากๆและแดนนี่ก็สามารถสื่ออารมณ์ของเพลงแล้วก็เข้าไปอยู่ในใจทุกๆคนเหมือนกับที่แดนนี่ร้องในเพลงว่าเพลงนี้เป็นของเธอรู้ไหมคิดว่าผู้ชมทุกคนในฮอลล์นี้และทั่วประเทศได้รู้สึกอย่างนั้นแน่นอนค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณคุณแพมมากนะครับ มาถึงคุณก้องปิยะครับ เป็นยังไงบ้างครับหน่วยก้านคนนี้
อันนี้ขออนุญาตคอมเมนต์ในนามของคณะกรรมการก่อนนะคะ แต่เนี้ยจ๋า นักแสดงเนี่ยมันไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียว ถ้ามีโอกาส เธอต้องพัฒนา การพูดและการแสดงเรื่องฝีมือเรื่องการแสดงให้ดีขึ้น นะคะถ้ารักจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงและก็มีผลงานและมีฝีมือในอนาคตต้องทำให้ได้ นะคะ แต่ในส่วนของคอมเมนต์เรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกส่วนตัว
นั่นไง
พี่พี่ก้องต้องลืมว่าตอนนี้สมมติไม่ได้เป็นคอมเมนต์แล้วเป็น
นั่นไง
สมมติพี่ไม่เป็นคอมเมนต์แล้วพี่จะบอกว่าที่แดเนียลร้องเพลงว่าใจฉันให้เธอเป็นของเธอรู้ไหม
ครับ
พี่จะบอกว่าใจของพี่ก็เป็นของแดเนียลค่ะ นะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้
บอกว่าอะไรนะ
ขอบคุณมากนะครับ
เป็นไงพี่ก้อง ถ้าเกิดไม่ชัดนะก็แลกเบอร์กันสิคุยกับพี่ก้องบ่อยๆภาษาไทยจะได้ดีขึ้น
โอ
เอ่อแดเนี้ยลจ๋า โทษทีนะ
ช่วยช่วยซับน้ำลายด้วยฮะ
น้ำลายพี่หก
เอ้าอนันดาเชิญครับ
เอ่อ <laughs> ผมว่าผมไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกฮะ
ชัดเจนชัดเจน
ถ้าเวทีนี้ไม่ได้ไปหาเวทีบ้านพี่ก็ได้นะลูก
ส่วนตัวเยอะนะพี่ก้องวันเนี้ย
ก้อง ก้องปิยะ most famous
ผมว่าเสียงของแฟนๆทุกคนเนี่ยคือชัดเจนมากแล้วก็ สิ่งที่แกเป็นเนี่ย ผมว่าชนะใจของคนทั้งประเทศอยู่แล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
เผลอแป๊บเดียวผ่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับทั้ง สิบแปด คน
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก ไทยประกันชีวิต กานิเย่เมน Charcoal Black Foam สาหร่ายทอดกรอบโอโนริ True Move H สาม จี Plus Nat B จาก Mega We Care Superstar College of Asia Latitude Condo เอ แบค บางนา Palladium World Shopping ยู ทู Pay ที วี Ice แอล อี ดี บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์